สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนุ่นพาลุย Thailand นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่งานบุญนะคะ อำเภอ ราศีสไลยนะคะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ นุ่นจำไม่ได้ว่าชื่อหมู่บ้านอะไรเนาะ ตอนนี้ทีมงานก็กำลังตั้งขบวนนะคะ โอ้คันนี้เป็นปูนมา ประมาณสัก20-30 ลูก คันนี้ก็เป็นปูนเหมือนกันนะคะ โอ้คันนี้ทรายล้นกระบะเลย ตม <laughs> สวัสดีค่ะ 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 มาจากไหนคะ
ยโสครับ
มาจากยโส โอ้ มาไกลมาก รถก็ถือว่าเยอะอยู่นะคะ
พาทัวร์หน่อย
พาทัวร์ไหน
แซมวิ่งอ่ะ
แซมวิ่งไม่รู้อ่ะ แม่จะไม่ได้มาหรือเปล่า
อันนี้อยู่เมืองสวง ลงมาจากเมืองสวง
โน เออ อันนี้ก็เป็นทรายนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นทรายเนาะ โอ้ อันนี้ทรายเปียกแน่เลยอะน้ำไหลย่อยๆเลย สวัสดีค่ะ มาจากที่ไหนคะ
ราศีครับ
มาจากราศีสไลยมานานหรือยังคะ
มาได้ เกือบ1 ชั่วโมงแล้วครับ
โอ้ แปลว่ามาแต่เช้าเลยนะเนี่ย เขาเคลื่อนขบวนตอนไหน
ไม่รู้เหมือนกันครับ
อ๋อ ป้าใครเปิดเพลงวะ ปิดเพลงให้หน่อย
ทัวร์น้องนุ่น
โรบอคอปจากศูนย์นะเนี่ย คันนี้ โอ้ ทีมงานมาจากไหน โอเล่แตรลมซิ่ง สามช่า โซนสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีนะคะ รับโมแตรเก่าแตรใหม่ สงสัยต้องเอามาโมบ้างแล้ว <laughs> ป๊าด
ช่างเดียวยังไม่มาหรอก
ช่างเอี่ยวไม่แน่ใจว่ามาหรือเปล่า หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน หนูไม่ได้ติดต่อใครเลย
ติดต่อกับพี่เซตีนะ
ใช่ โรบอคอปคันนี้น่าจะเพิ่งออกหรือเปล่าเนี่ย ยังใหม่ๆสวยๆอยู่เลย ปอทวีทรัพย์นะคะ ป้ายทะเบียนสุรินทร์ซะด้วย มาจากสุรินทร์หรือเปล่า
อันนี้มาจากรัตนะ
เอาบอก
นี่ทีมงานรัตนะหมดเลย
กี่คันรัตนะเนี่ย
เกือบ10 คัน
ทีมงานมาจากรัตนะ พี่วุฒิเขาตัดเหมือนพี่เลยอะ กันชนเดียวกันเลย
กันชนสวย
ต่อยนเอาเบิดละ
ตีเสร็จแล้วบ่
เสร็จแล้ว17 นาทีกว่า
กลับมาไปน้ำกันก่อน
ไปใส่
นี่ไปนี่แหละ
บริษัท
<laughs> อันนี้ก็ทราย
ทีมงานรัตนะ บุรี
รัตนะมาเยอะแน่เลยอ่ะ
10 กว่าคัน
10 กว่าคันโอ้ เยอะเยอะ ไปคันไหนนี่ มีแต่สติกเกอร์ตีเล็กสายมันแทบทุกคันเลย โอ้ มีแต่ตีเล็กสายมันตีเล็กสายมัน ปอทวีซับคันนี้น่าจะมาจากรัตนะเหมือนกัน โอ้ กำลังอร่อยเลย มาจากที่ไหนกันคะสวัสดีค่ะ มากันกี่คันคะ
10 30
โอ้จากรัตนะมานี่กี่กิโลคะ
ประมาณ30
โอ้ก็ไม่ไกลนะ30 โล เรามาตั้ง80 กิโลนะคะ
ประมาณ10 กว่านาทีครับ
โอ้สวัสดีค่ะ มาจากไหนคะ
รัตนาครับ
อ๋อ
รัตนบุรี
ออกมากี่โมงคะ
สองตั้งแต่เช้ากับ6 โมงมาแต่6โมงแต่เดินขบวนมาประมาณ2โมง
7 โมงกว่าครับ
อ๋อเขาเคลื่อนตอนไหนนี่รู้ไหม
9:30ครับ มันไกลแล้วตอนนี้มันไกลแล้ว
มันไกลแล้ว
มันไกลแล้ว
โอ้ทีมงานใส่เสื้อนี้ทำไมมีแต่คนหน้าตาดีๆแท้เนาะนี่ <laughs> มีเดี๋ยวคนหล่อๆเลย ปาน รถห้างไหมนี่ รถบริษัท
น่าจะ ไอ เสียอันนี้หรือเปล่า
ไม่น่าใช่นะ
บุญถึงเขาไปทุกงานเลยนั่นคันนี้
สวยสวยเขาเรียกหน้าอะไรโดมินอะไรโดมินิเตอร์อะไรเนี่ย ถ้าเปลี่ยนตรงนี้เป็นเลนนี่สวยเลย รถห้างแน่เลย บอทวีทรัพย์โอ้ คันนี้น่าจะเป็นโควิดนะคะใส่แมสให้ด้วย น่าจะมาจากรัตนะเหมือนกัน หินปูนทรายทั้งนั้นเลยนะคะ อ๋อมีเทรลเลอร์มาหนึ่งคันด้วยนะคะ ฮะ ขอสามชา
สามชา สามชา
<laughs> คนขับไม่อยู่อยู่แต่คนนั่งนะสามชาไม่ได้ อ้าวมีปูนมาด้วย
สามก้อน
ไอ้ยาก็ว่าอยู่ทำไมหน้าคุ้นๆบัดโธ พรเจริญ
เจริญ
เสียเจตนะคะ ไม่พาพี่สาวมาด้วยเหรอไหนรู้สึกว่าจะนั่งอยู่ในรถคันนั้นนะเมื่อกี้นี่ ไทยรัฐวัสดุนะคะ โอ้ ลั่นลั่นลั่น บอสมองก๋วยเตี๋ยวนี่ ว้าว แสบแก้วหู ไม่ขอสามชาขอควันดำได้ไหมอ่ะ อ๋อไม่ได้ <laughs> ไทยรัฐวัสดุ สามชาได้ไหมอ่ะ โอ้ แสบแก้วหู ว้า เดี๋ยว
นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับ ก็จะเป็นท่านสมศักดิ์นารุณนะครับ
ทีมงานมาเพิ่มนะคะ
นายกเทศมนตรีตำบลนงนะครับท่านก็นำรถบัสนะครับ
ไม่แน่ใจว่ามาจากไหน
มาร่วมนะครับมีอิฐหินปูนทรายมาร่วมนะครับ ในการทอดผ้าป่า อิฐหินปูนทราย
คันนี้ไงที่เราเห็นอยู่ราศีสไลด์
เอามาเริ่มประสานด้วยครับ
คันนี้ฟ้าทั้งคันเลย ฟิล์มก็ฟ้า
จากพระคุณเจ้าฉันพระมหาเพลเสร็จสิ้น ก็มีการถวาย พระป่า อิฐหินปูนทรายนะครับ ในช่วงนี้ก็รออยู่นะครับรอนะครับรอคณะรถดำนะครับ
ถ้าติดนี่เปิดฝาข้างไม่ได้เลย
มาร่วมนะครับในงาน ทอดพระป่าอิฐหินปูนทรายนะครับ แต่ว่าบ่เคยมีเลยเนาะท่านนายกนะครับ
อ๋อ
เอาไปถวายบ้านกำนันนี่เด้อที่จัดให้ดอกนะครับเมื่อหน่อยตัวหนึ่ง นะครับขอบคุณนะครับท่านนายกนะครับ รถดำก็ลำเลียงเข้ามาเลยนะครับลำเลียงเข้ามาเลยนะครับ เพราะว่าเวลาก็ไหลไปเรื่อยๆนะครับไหลไปเรื่อยๆนะครับ จะนำขบวนไปเรื่อยๆถึง รอยต่อระหว่างหมู่4หมู่13นะครับ ก็จะนำคณะรถดำเข้าไปร่วมถวายนะครับพระป่าอิฐ